สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด มีแต่ถุงอันนั่นซื้อไปรถ
อ๋อ
ไปแม่
โอ้ยไฟไฟเดี๋ยวปิดไฟก่อน
เอากระเป๋าเจ้าของ เอาอันนี้มาหอยซอก
ได้เดียว
กำลังจะเดินทางกันแล้ว มาเอาอันนี้มาหอยซอกอันนี้สิถือ เอาอันนี้มาหอยก่อน เอากระเป๋านี้มาแม่เอาแต่ถุงชุดชั้นใน ไปเอากระเป๋าเจ้าของมาที่นี่ รูดม่านเข้าหน่อยแม่ พากันนอนเดินข้างนอกสางแอร์กับต้มหอยคักว่าสิมากับบ่มาโทรไปมีการบ่รับสายอีกต่างหากเออมึงยิงติ
เอาผัดไทยกับสีเน่าทั้งนั้นเป็น
โอ้ยบุดแล้วล่ะ ก็ต้องเอาไปที่
กิน
เอาสุดสันในนะ ก็เลยบ่ได้นอนเขานอนห้องแอร์จักเทื่อ เธอเธอเธอ
พี่แบงค์ซื้อช่วยไหมคะ
ได้ค่ะหมดแล้ว
ล็อกห้องนะคะผู้ใดอีเมียบ่ล็อก
คอยได้เลยครับ
ตรงนี้เอาบ่
เอาตัว ก็ยังบอกให้เอาอยู่
เอามาแม่หนูถือซอยออกมา
ถุงเขียวๆ
ถุงเขียวๆบ่เอาอันนั้นพาซัก
เอาแต่นี่ติ
เออ ไปลง
รับก็นั่นค่ะถุงขยะนะเอามา
ไปลงไปก่อนเลย โอ้ยเจ้ามีมืออยู่อ่ะได้อยู่ดอก
มีกัน
แม่แม่มเต็มอยู่
คอยเอาหอยเขียนซื่อๆ
ไป เดี๋ยวคืนนี้เลิกงานเสร็จเราก็ไปนอนพัทยา
อะไรจ้า เอาหัวเอาหัว
นี่ยังก็
เอาหัวเอาหัวเอา
อ๋อเอาถอไปถึงเร็วๆบ่ ไปเข้าไป น้องหญิงน้องหญิงรอท่านพี่ด้วย
นั่นระวังด้วยนะ
น้องหญิงรอท่านพี่ด้วยนะ
สวัสดีค่ะในลิฟต์ค่ะ
วินเนี่ยนะ
วินใช่ไหมคะ
วิง โบโบโบลักซี่ดำตัวเลย
จ้าหัวบ่น
ขาตัวเขาเป่าบูบูอยู่
แม่บ่นสาตั้งแต่มืออยู่หนองหานพุ่น
บโท
ตายกากา
ไม่มียังไม่มาเพราะไม่มีเบอร์โทร
พรุ่งนี้แหละ
จากพี่จิตรส่งมาสามวันละแม่มาอื่นบุเหรอมันนี่มันมีหรอก แต่ขยับไปทิ้งก่อน ไปไปติบขยับไปทิ้ง ไปเราเดิน ไปไปหน่อย หอบปลุตุ้งตึงตึงตัง กระเป๋าดำจะคล้องเอาบ่ละโอ้เอาแล้ว ว่ามันบอกกระเป๋าดำ คือกระเป๋าเลี้ยงม้าเนี่ย คือกระเป๋าเลี้ยงม้าหน่อยนะ <laughs> พากันนอนแต่จังโมง
พอเลยก็บอกว่า
ข่อยนอนบ่หลับ
ไปหยังคือนอนบ่หลับอีกบัดนี้
อันนี้ข่อยบ่ได้นอนเลยอีหลีแต่เช้าของข่อยว่าข่อยกิน
ไปหยังเจ้าเฮ็ดหยังเปิดเลยลูกปิดละเปิดละ
ข่อย ข่อยนอนบ่หลับเลย ข่อย
เจ้าไปเฮ็ดอิหยัง
ข่อย
<laughs> โกนมาคัก
เอาบ่แม่นได้งีบเดียวแต่ว่ามันบ่หลับ
เออ
มันเป็นคือจั่ง
ยังไง
ตาแข็งเจ้าของกินกาแฟมามื้อเช้า
โอ้นั่นแหละนอนกาแฟผู้ใดพากินกาแฟยามมื้อเช้าเจ้าของสินอนยามมื้อเช้าอยู่
จังว่าปกติเขาบ่กินเพราะเขาปวดหัวมันเขาละมากิน
<laughs>
นิสัยข้อยก็บ่ดีค่ะ
อืม เออน่ะแพง <laughs> นิสัยบ่ดีคัก
อีหลี
ก็ไม่ใช่ติ๋มผู้หนึ่งเหรอ
ผมว่ามันนั่นจะนอนกลางเว็นมันบ่แต่ก็เสียไปกินนั่น
เอามาใส่ทางหลังนำก็ได้เพราะว่าอั่น
เดี๋ยวนะจ๊ะ
ข่อยเอาลงอันนั้นนะเออคุณเอาเข้าในผม
เยอะเลย อันนี้ใส่ใส่ตรงนี้
อันนี้ข่อยสิเอาทางนอก
อันนี้จะเอาลงอยู่นะโอ้ยบ่ได้บ่ได้อันนี้สิเอาลงตรงนี้ไปก่อน
อันนี้ก่อนอิหยังก็แม่
อย่าเอาถุงกระดาษเสียบไปข้างหลังเด้อเพราะว่า ผ้าแม่
ค่ะ
ค่ะ ค่ะเยง
มาค่ะอะไรอีกคะ
<laughs> เดี๋ยวเอาชุดชั้นใน อ่ะ เอาชุดชั้นในใส่
เบิดบ่แม่
ถอบลงเลยดีนะครับ
เบิดเนาะ
เบิร์ด โอ๊ย ปาโกคือว่าทรงรถแค่สั่นไหมบุ้ยวะ <laughs> นั่งกอดเขา ซึมเศร้าเอาจังใดใจโอ้
นี่ไงคะ
สัวปิดวงรถห่างเบิด
โอ้เอาหมอนออกหน่อย
แต่ละตัวมันอยู่เด้อปึมปึมปึมมาแต่แล้วมันนี่มันเขาเขาเอาปิดลูก
เอาหมอนเคลียร์เลยค่ะ แม่ก็ยิ่งของนาง โอ้ย
แม่แหม่มนอนบ่หลับนะแม่
อยากหาหาเห็ดจ้าเทียบัดนี้
แม่แหม่มนอนบ่หลับ เพราะหยังเพราะกินกาแฟมื้อเช้า
อยากหาหาเห็ดจักเทียเลยเจ้าของนี่
นี่อย่าพาหาเฮ็ดเด้อ
สิเซาเฮ็ดแล้วบัดนี้เจ้าของ
เขาคุยจักโลอ่ะ
ประมาณเจ็ดสิบโลลูก
เอาเจ้าของก็ว่ากินแล้วก็รับเฉยเลย
แม่นมันหลับอยู่ค่ะหลับอั่นไอ้งีบมันเบิด
หลับแป๊บเดียวมันวะมันหลับแป๊บเดียวแล้วมันก็หูเมีย
อืม มันตาแบบว่า ตามันสิแข็ง
มันดีด
อืม
มันดีดมันดีด
เอาแม่ถือ สิบห้าสี่ห้าถึงนู้นก็ประมาณห้าโมงหน่อย
อยากหลับพอตายแล้วคนน่ะแต่ว่าตานี่หลับบ่ได้
ๆอ่ะ ถึงนู้นก็ประมาณห้าโมงนิดนิด
หนังใต้ตานี่ใกล้สิเป็นอื่นเบิดแล้ว มันบ่ได้นอน
เอ๊ะ
คนหน่อย
นางไตตาก็สิเป็นอึ้งแล้ว
หนูเบิ่งแต่หนังผีแม่
อ๋ออีหล่าน้อยๆนี่แหมโอ๊ย
เบิ่งแต่ ข่าวแหมข่าวมันหลายหลาย
มือมือนี้ท่องก่อนใดเนี่ยลูก แม่หันกล้องไปทางหนูตัวนี้
ท่องก่อนใด
บ่ได้ได้ท่องก่อนใดไปบ้างบ่
มีก่อนท้องบ่
ในใจตอนนี้น่ะ
บ่ค่ะมีแต่อันนั้นแหละ
ซ่อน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 ๆไว้
ที่หนูเพิ่ง ที่หนูเพิ่งอันไปเต้ย
ได้แต่ฝันเห็นอายมันมันสิเว้นวรรคอยู่นิดนึง
ได้แต่ฝันเห็นอ้ายเรื่อยมา
ได้แต่ฝันเห็นอ้ายเรื่อยมา ก็ บาลู
ได้แต่ฝัน เห็นอ้ายเรื่อย
เออนี่แหละบางสิล่ะลูก ได้แต่ฝันเห็นอ้ายเรื่อยมามันต่อกันบ่ได้เด้ไม่ได้ต่อกัน
แต่ฝัน
ต้องหยุดสักก่อน
มันต้องหยุดซะก่อนลูกขยี้ต้องหยุดหยุดหยุด กับ
พี่ว่าจะมาซื้อน้ำที่นี่แต่
เซเว่น เซเว่นเนี่ย
มีเซเว่น
ไปเอาเงินมาร้อยนึงข่อยถือมา
พี่น้อง โอ้
ข่อยซื้อน้ำแพ็คนึง
เจ้านี่แหละเจ้าจำกัดไหล
ข่อยซื้อน้ำแพ็คนึงไปที่นี่ข่อยสิซื้อรีโมทแอร์
จำกัด
มันเหลือหกสิบบาทดิ
จำกัดคือไม่
มันหกสิบเก้าบาทเงินทอนหกสิบบาทอู้หามเอ้ย
มันก็บ่ร้องจับขาสั่นเบิ่งแต่กะซอก
บ่มีข่อยหามึงแล้วข่อยบ่ได้พกเงินจักเทื่อนะ
บ่
แม่สิแลกกันบ่นี่
แม่ที่ไหน
แลก
แม่ที่ไหน
ที่ไสล่ะ
มันไม่ได้แลกแล้วถ้าเราออกมาแบบนี้เราขึ้นทางด่วน
ที่ แลกอัน เอาอันนั้นก็เฮ็ดก้อนอะไรตัวอันอันเงินของพ่อกิจเออ
ยี่สิบบาท อืม
หมอนทองป่าอู้
ไม่ค่ะค่อยวินตอนนี้ค่อยวิน
เดี๋ยวจังเอาอันเงินอันใบเศร้าพออันอิหยังก็
มาเฮ็ดก่อนแล้วจะค่อยไปแลกมาใหม่
พอบุญเฮ็ดก่อนแล้ว บัดยามนั้นจังบัดแลก ปึ้งละสองพันสองพันอ่ะ หมูกระจกยังไม่เสร็จไปกินหมูกระจก
นี่แล้วก็เปิดแต่
เออแล้วก็เปิด
เราหยุดทุกวันอาทิตย์เราเขียนไว้อยู่
บ่ผู้ผู้คนที่สระผมบ่
ตะกี้ตะกี้ทุกวันจันทร์เนี่ย แม่น
ข้อยนี่ติ
แต่ก่อนหยุดทุกวันจันทร์มาถึงทุกวันอาทิตย์
มื้อนี้ข้อยต้องสระมื้ออื่น ตั้งแต่มื้อหนองหาน
แม่อย่าเว้า น่าอาย
บ่อายค่ะ
ตั้งแต่วันไหนนะ
น้องหานแล้วว่าซั่น
สิบเจ็ด ปาดมื้อนี้จนยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสาม
เป็นอาทิตย์น่ะ
แม่
บ่เน่าหรอบ่คะ
เจ้าคือเฮ็ดได้
เพราะว่า
สิบวันยังทำมาแล้ว
มันคือบ่แข็งนี่แล้ว
ฮะ
คือบ่แข็งแบบ คือแบบปกติเนี่ยหรือว่าบ่ได้ใส่สเปรย์
ใส่ ใส่สเปรย์คนละอย่าง
ปกติเราไปทางนี้กันไม่ใช่เหรอ
อันนี้อยุธยามจะไปออกไปทางบางบัวทองใช่ไหม
อืม
มันขึ้นทางด่วนทางไอ้ เปิดมายัง เดี๋ยวไปลงบางปะอินแน่นะ
อันนี้กาแฟทหารมันนี่
แม่ค่ายเลยเหรอในค่ายทหารแล้วเหรอพวกที่ฝึกทหารอยู่ตรงนี้นะ
พูนตึกหม้องเฮาอยู่พู้น
ข้างในเหรอ
นั่น
สูง
ห้องสิอยุซื้อทางที่อันแฟนไงห้องสิอยุซื้อ
อ๋อสิอยู่ซื่อทางพี่
วัดอยู่สวนข้างในเหรอวัด
นี่วัดติดติดนี่
นี่วัดอันติดเฮาเดี๋ยวทางแว่เขาเดี๋ยวสิบอก แม่นบ่
เป็นประตูโค้งมาเลย วัดใหม่ทองเสน นี่ก็ค่ายทหารเหมือนกัน
อ่ะคลิปนี้ก็กำลังเดินทางมื้อแลงอยู่แล้วก็
โรจนะอยุธยา
โรจนะอยุธยา
แม่น
พี่น้อง ไก่ก็มาหาแหน่เด้อมาให้กำลังใจนะจ้า
เอ๊ะเลยหา